สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่วิดีโอ Tutorial Smart Lab Platform นะคะ ในองค์ประกอบที่ 5 นะคะ ในเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะคะ ในการประเมินความเสี่ยงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 หัวข้อหลักๆนะคะ ได้แก่ 1 ก็คือการบริหารความเสี่ยงนะคะ 2 ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ 3 ก็จะเป็นหัวข้อของข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยโดยทั่วไปนะคะ ในหัวข้อแรกนะคะในการประเมินความเสี่ยงนะคะ เราก็จะประกอบไปด้วยขั้นตอนย่อยๆ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 เลยนะคะ จะต้องจัดทำการจำแนกกิจกรรมของงานก่อนนะคะ ว่างานที่เราจะต้องทำการประเมินความเสี่ยงค่ะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชี้บ่งอันตรายนะคะว่าในงานนั้นนะคะที่เราจะทำการประเมินความเสี่ยงค่ะ มีอันตรายอะไรแฝงอยู่บ้างนะคะ พอเราได้รายการความเป็นอันตรายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการประเมินความเสี่ยงของอันตรายนั้นๆนะคะ ว่าความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้หรือไม่นะคะ จะต้องทำการแก้ไขโดยด่วนไหมนะคะ จากนั้นนะคะพอเราได้คะแนนของความเสี่ยงแล้วค่ะ เราจะเข้าสู่การจัดทำแผนควบคุมความเสี่ยงนะคะว่า ระดับความเสี่ยงที่มันเป็นความเสี่ยงที่สูงและยอมรับไม่ได้ค่ะ จะต้องเลือกมาทำแผนควบคุมความเสี่ยงเป็น priority แรก ๆ เลยนะคะ แล้วก็จัดทำตามขั้นตอนลงมานะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ พอเราได้ผลของการบริหารความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมาทำการใช้ประโยชน์จากความเสี่ยงนะคะ ว่าเรานำคะแนนของความเสี่ยงนั้นนะคะมาใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นการออกแบบขั้นตอนเป็นลำดับนะคะ ต้องทำแต่ขั้นตอนที่ 1 ไล่ลงไปนะคะ จนถึงขั้นตอนที่ 5 เลยนะคะ และในหน้าแดชบอร์ดของการประเมินความเสี่ยงค่ะ ก็จะแสดงออกมาว่า ในการประเมินความเสี่ยงของเรานั้นนะคะ มีการจัดทำไปหรือยังนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังก็จะขึ้นสีแดงนี้นะคะว่ายังไม่มี แล้วก็สามารถเข้าสู่การจัดทำกิจกรรมนั้นๆได้เลยนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ พอเราทำครบทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ 5 ขั้นตอนนะคะ เราก็จะมาดูภาพรวมของการบริหารความเสี่ยงในหน้าหลักนะคะ ในหน้าหลักขององค์ประกอบที่ 5 นะคะ ก็จะแสดงนะคะผลของ ภาพรวมการบริหารความเสี่ยงนะคะว่า ในระดับความเสี่ยงของระดับบุคคล โครงการ แล้วก็ห้องปฏิบัติการที่เราได้ทำการประเมินไปนั้นนะคะ มีระดับความเสี่ยงเฉลี่ยอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงที่สูงมากค่ะ ก็จะขึ้นเป็นสีแดงเลยนะคะ แต่เมื่อเราทำแผนควบคุมความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้มากพอค่ะ มันก็จะ balance กันนะคะ ก็จะเป็นการสรุปผลภาพรวมของการบริหารความเสี่ยงในหัวข้อแรกนะคะ ในหัวข้อที่ 2 นะคะ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีขั้นตอนกิจกรรมย่อยๆ อยู่ 2 ขั้นตอนหลักๆ ได้แก่ การจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ แล้วก็การตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ ก็จะมีในขั้นตอนของการจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน แล้วก็การตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมย่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกคลิปหน้านะคะ แล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายนะคะในเรื่องของข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยโดยทั่วไปนะคะแล้วก็จะแบ่งหัวข้อย่อยๆออกเป็น 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ห้องปฏิบัติการที่เราจะต้องทำ ข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็จะต้องมีการจัดทำระเบียบข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยภายในห้องปฏิบัติการของท่านนะคะ แล้วก็มีแบบรายการการตรวจเช็คว่าได้ทำตามระเบียบหรือข้อปฏิบัติที่เราได้กำหนดไว้แล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำระเบียบข้อปฏิบัติในกรณีที่หน่วยงานภายนอกเข้ามาเยี่ยมชม ห้องปฏิบัติการของเรานั่นเองนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนย่อยๆนะคะ แล้วก็ในหน้าแดชบอร์ดรวมของการประเมินความเสี่ยงอะค่ะ เราก็จะมีการสรุปผลด้วยนะคะว่า รายการการจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ มีการจัดทำไปแล้วเท่าไหร่บ้างในห้องปฏิบัติการของเรานะคะ แล้วก็รายการการจัดทำข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยค่ะ มีการจัดทำไปแล้วเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็จะสรุปเป็นภาพรวมในหน้าแดชบอร์ดได้ด้วยนะคะ สำหรับกรอบแนวคิด การบริหารความเสี่ยงขององค์ประกอบที่ 5 ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ